สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลงน้ำนะครับ ใส่เสื้อสีเรียบร้อยนะครับ
อืม
มันน้ำมันลึกครับ ผมจะลงก็พอนะครับ ลงก่อยๆนะครับมันจะกระโดดนะครับ
อืม
หัวจมครับ ว้ายไหลครับไหลครับ ไหลไหล
เลิกก็ครับ
แข่งผมยังถึงอยู่ครับ
<laughs> ลอยเลย
แข่งมาถึงแล้วครับ
ลอยเลยลอยเลย เออ นั่นแก
เนี่ยจะนั่นครูสอนเนี่ยจะได้
ครูสอนว่ายน้ำสอนจะได้
เปิ้นไปเจ้าหน้าจมไปจ้ะคะ
พักแป๊บหนึ่งขึ้นขึ้นนี่แป๊บหนึ่ง ได้ละ ไป
อ๋อมันมีสองคักกันนั่น อ๋อ เออ จ้านกะลอยน้ำนั่นน่ะถูกละ มาเพ่พอละกลับมาเพ่ เอาจะป้อแล้วนะ
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ